สนับสนุนโดย หิวหรือช็อป เข้าแอปมา7 Delivery
ปัญหาข้อพิพาทระหว่างรัสเซียกับยูเครน แล้วก็ยังคงมีการสู้รบอยู่ในหลายพื้นที่นะครับ ซึ่งล่าสุดตอนนี้รัสเซียได้นำห้องที่สร้างด้วยคอนกรีตที่มีความหนาครับไว้สำหรับเป็นห้องหลบภัยจากระเบิด ไปติดตั้งไว้ตามป้ายรถเมล์ต่างๆในเขตภูมิภาคเคิร์สซึ่งพื้นที่นี้ถือว่ามีความสำคัญครับเพราะว่าเป็นจุดที่ทางกองทัพยูเครนได้มีการเปิดฉากบุกมาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทางฝั่งรัสเซียก็จำเป็นจะต้องสร้างจุดที่ไว้สำหรับในการหลบภัยเอาไว้ล่วงหน้าครับขณะที่อีกด้านหนึ่งก็เตรียมที่จะเปิดฉากบุกโจมตีขยายวงออกไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับทางด้านฝั่งตะวันออกของยูเครนโดยเฉพาะในพื้นที่เมืองโปครอฟในเขตภูมิภาคโดเนตสก์ครับซึ่งสถานการณ์ในช่วงเวลานี้ของทั้งสองฝ่ายก็ยังคงไม่น่าไว้วางใจครับซึ่งก็เป็นจุดที่ตอนนี้ทางยูเครนเองก็พยายามที่จะเปิดฉากตั้งรับอย่างเต็มที่นะครับโดยทางยูเครนออกมาเปิดเผยว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนยังสามารถที่จะยิงสกัดกั้นและทำลายอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนที่ถูกยิงมาจากทางรัสเซียได้อย่างน้อยๆ 15 ลำในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในระหว่างที่มีการโจมตีเข้ามาในพื้นที่กรุงเคียฟซึ่งเป็นเมืองหลวงของยูเครนเป็นครั้งที่ 3 ในรอบ 4 วันที่ผ่านมาท่ามกลางเสียงสัญญาณเตือนภัยที่ดังขึ้นรอบด้านแล้วก็มีรายงานนะครับว่าผลจากการไปยิงสกัดก็มีเศษซากชิ้นส่วนของโดรนตกลงมาแต่ก็สร้างความเสียหายไปบางส่วนทำให้ประตูหน้าต่างของอาคารอพาร์ตเมนต์เสียหายและมีรายงานไฟลุกไหม้ที่อาคารหลังหนึ่งด้วยนะครับ ส่วนทางด้านผู้ว่าการภูมิภาคเชอร์คาซีซึ่งอยู่ทางตอนกลางของยูเครนแถลงว่าผลจากที่มีชิ้นส่วนโดรนที่ถูกสกัดและก็ตกลงมายังทำให้เกิดปัญหาไฟลุกไหม้ที่อาคารสำนักงานที่หนึ่งโดยยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บและก็ผู้สูญเสีย ขณะที่กองกำลังของรัสเซียก็ยังคงเดินหน้าเข้าไปยึดในพื้นที่ชุมชนคามีเชฟกาในแถบภูมิภาคโดเนตสก์ของยูเครนและก็ยังคงไปโจมตีที่เมืองโพครอฟซึ่งถือว่าเป็นเมืองยุทธศาสตร์สำคัญในเขตภูมิภาคโดเนตสก์เช่นเดียวกันทำให้ตอนนี้นะครับมีบรรยากาศภายในเมืองที่มีประชาชนจำนวนมากเริ่มทยอยอพยพหนีออกมาจากพื้นที่แล้วด้วยความหวาดวิตกกังวลว่าเมืองโพครอฟแห่งนี้อาจจะแตกในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า แม้ว่าทหารยูเครนจะยังคงปักหลักต่อสู้และขับไล่กองกำลังของรัสเซียที่บุกเข้ามาตลอดเวลาไม่น้อยกว่า 20 จุดแล้ว ส่วนที่เมืองคูเปียนส์ครับในเขตภูมิภาคคาคิฟซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของยูเครนครับปรากฏว่าก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ถูกโจมตีเช่นเดียวกันมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บในพื้นที่นี้ไป 14 คนล่าสุดทางการของยูเครนแถลงว่าทางฝั่งรัสเซียพยายามจะเข้ามาโจมตีทางอากาศที่เมืองคับยานส์และก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มไปอีกหลายคนไม่ต่างจากที่เมืองซูมี่ของยูเครนซึ่งเป็นเมืองที่มีพรมแดนติดกับภูมิภาคเคิร์สของรัสเซียก็ยังคงถูกโจมตีจากทางอากาศเช่นเดียวกัน ด้านหน่วยงานข่าวกรองและกระทรวงกลาโหมรวมไปถึงกองกำลังหน่วยรบพิเศษของยูเครนได้รายงานตรงกันนะครับว่า พยายามจะใช้วิธีการตอบโต้กลับไปยังที่กองทัพรัสเซียด้วยการใช้โดรนพิฆาตไปโจมตีคลังเก็บน้ำมันที่เมืองรอสตอฟจนทำให้เกิดไฟลุกไหม้ที่คลังเก็บน้ำมันดังกล่าวซึ่งพื้นที่นี้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญในด้านอุตสาหกรรมของกองทัพรัสเซียเพราะว่าเป็นจุดที่ไว้ใช้ในการจัดส่งน้ำมันให้กับกองทัพรัสเซียที่ประจำการอยู่ในพื้นที่ต่างๆโดยตรง ทีนี้ครับถ้าหากว่าไปดูสถานการณ์ในเขตภูมิภาคเคิร์สหลังจากที่พื้นที่นี้ถูก ทางด้านกองทัพยูเครนเปิดฉากบุกมานานร่วม3สัปดาห์แล้วล่าสุดทางการรัสเซียต้องหาวิธีการในการป้องกันก็คือนำห้องหลบภัยจากระเบิดที่สร้างด้วยคอนกรีตที่มีความหนาไม่ต่ำกว่า60ห้องไปติดตั้งไว้ตามป้ายรถเมล์ต่างๆทั่วภูมิภาคเขตนี้ซึ่งเริ่มต้นแนวทางนี้มาตั้งแต่เมื่อวันที่22สิงหาคมในช่วงเวลาที่ทหารรัสเซียยังใช้วิธีในการต้านทานการโจมตีจากทางฝั่งยูเครนไม่ให้เปิดฉากบุกลึกเข้ามาในดินแดนฝั่งรัสเซียได้แล้วก็ยังพยายามตอบโต้กลับด้วยการโจมตีทำลายค่ายทหารของยูเครนหลังจากที่ทางยูเครนอ้างว่าตอนนี้สามารถเข้ามาควบคุมในเขตเคิร์สได้แล้วไม่ต่ำกว่า 1,200 ตารางกิโลเมตรซึ่งรวมไปถึงถิ่นฐานอีก100แห่งในแถบภูมิภาคนี้ด้วย ปิดท้ายครับมีเหตุการณ์ที่สื่อ CCTV ของจีนได้เผยแพร่อีกหนึ่งภาพครับที่ได้จากกระทรวงกลาโหมของรัสเซียในช่วงเวลาที่ทหารกองกำลังพิทักษ์ชาติได้ไปทำลายจรวดที่ไม่เกิดระเบิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นจรวดที่ถูกยิงมาจากเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องไฮมาของทางฝั่งยูเครนแล้วก็ตกลงมาในจุดที่ไม่ไกลจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในแถบภูมิภาคเคิร์สซึ่งจุดที่จรวดลูกดังกล่าวตกลงมาแล้วก็ไปทำการเก็บกู้และทำลายนั้นอยู่ห่างจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แค่5กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมใน TNN ข่าวค่ำนะครับอย่าลืมครับถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดการติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งนะครับเพราะว่ายังมีคลิปที่น่าสนใจรอให้ติดตามอยู่ในข่าว TNN ครับ